สวัสดีครับ สวัสดีคณะท่านเจ้าภาพ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตนะครับพร้อมด้วยมิตรรักแฟนผู้ชมทุกท่านครับค่ำคืนนี้กับทีมงานของยอดรักเพ็ญรุ่งสิงห์แสวงชัยนะครับเพื่อเป็นพิเศษให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพลูกๆหลานๆของคุณแม่อึ่งนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ สิงห์แสวงชัยครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำการแสดงมา 6-7 ปีนะครับทีนี้ก็ เริ่มรักษาตัวดีขึ้นเยอะนะครับ ก็มาเป็นเกียรติให้กับคณะท่านเจ้าภาพและก็ท่านผู้ชม เช็ค ครับตอนนี้กำลังหัดตั้งไข่อยู่นะครับ จะเดินไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับแต่แข็งเวลานอนนะครับ เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ชมผมครับ เอาชมตะแหวง
ครับ ขอเวลาพักเหนื่อยสักชั่วโมงก่อน
นานจะ
ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ท่านประสบพบแต่ความสุข นะครับ ท่านที่มาทุกท่าน
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณเยอะๆเลยครับ7
ครับ
ปีแล้ว ไม่ได้เล่นเลย
ครับ
นอนแต่ในโรงพยาบาลครับ
ฝากไปด้วยครับฟังสักหนึ่งผลงานเพลงจากสิงห์แสวงชัยครับ
ก้าว
ปรบมือในนี้
ออกมาหน้า ชา
ขอบคุณครับ
แสนลำบาก ป่วยมากยังยากจะมา พ่อเอ๋ยเคยเล่น เคยได้เห็น เฮฮา มาร้องเป็นลางสั่งลา ผมจะได้มา อีกไหม แสวงเคยไป ที่ไหนที่นั่น ปรบมือกันลั่น รางวัลรักกันไม่ไหว ที่นี้มาเล่น ไม่ได้ ไม่เป็นอะไร
ได้
ขอเพียงแค่รอยยิ้มให้เป็นยาทาใจ อยู่ไปอีกปี ดวงชะตา เคยคิดฆ่าตัวตายลานรักมาทักมาทายผมจึงรอดตายไม่วายชีวิต ยากจนทนอยู่ ให้ลูกหลานดูอย่างดี ที่หน้าเวทีก็ยังมี ผมมา6-7 ปีที่นอนป่วยขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะ6-7 ปี ที่นอนป่วย คืนนี้มาด้วย มา ให้ช่วยรักษา รางวัลที่ให้ จะเก็บเอาไว้ ซื้อยา สตังค์ที่ได้ จะเก็บไปให้ค่ายา มีนานให้ท่านช่วยหา ขอความเมตตาหามาก่อนตาย ขอบคุณมากขอบคุณที่มาชมให้ใจขอบคุณครับขอบคุณเยอะขอบคุณหลายๆพ่อหนุ่ม โอ้ขอบคุณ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 ที่ชมนะขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆขอบคุณเยอะๆครับ7 ปีแล้วผมไม่ได้เล่นเลยขอบคุณนะแม่ แม่คุณไม่ทูลหัว ขอบคุณมากๆขอบคุณเวลาโอ้โหแม่คุณมาให้ผมขอบคุณมากนะครับ6-7 ปีที่นอนป่วย คืนนี้มาด้วย มา ให้ช่วยรักษา รางวัลที่ให้ จะเก็บเอาไว้ซื้อยา จะตั้งที่ได้ จะเก็บไปให้ค่ายา งานใหม่ จะให้ผมมา ขอความเมตตาหา มา ก่อนตาย ครับขอบคุณหลายขอบคุณเยอะๆแม่คุณคนสวยขอบคุณแม่คุณ ใครนะ แม่อึ่งมาเหรอ ขอบคุณมากๆโอ้โห ขอบคุณหลายๆนะครับ บอกว่า คนตายคือแม่อึ่งชอบผม ขอบคุณมากๆครับครับขอบคุณหลายๆนะ ครับให้รางวัลมา 2,000 เป็นอันว่า ขอบคุณมากนี่ ใช่เนกไหมนะ โอ้โหเคยอยู่กับพันหิน ขอบคุณมากลูกกล่าวว่าไปร่ำไปรวยอยู่ระยองมาถึงที่นี่ ลูกยกมาหรือเปล่า เราอยู่กับพันหินเพื่อนก็ลูกชายขอบคุณหลายๆครับ กราบคุณดวงวิญญาณแม่อึ่งและลูกๆของแม่อึ่ง
ครับผม มีอีกไหมครับจะได้ลงวัดเดียวเลยครับอีกไหมครับ
นะ ขอบคุณท่าน ครับ
อีกไหมครับหมดแล้วเนาะไป
ครับรางวัลของท่านทุกบาททุกสตางค์ ผมจะเก็บไปซื้อยารักษาตัวผม บางทีผมอาจจะรอดตายบางทีผมอาจจะเดินได้ กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ เอาไอ้ดงมึงไปแย่งดอกไม้เขาทำไมนะ
นึกว่าใครทำร่วงแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ยกมือวิงวอน ยกก่อนไหว ออกแล้วเด็กชายแสวง
เด็กอะไรหน้าเหี่ยวยังล่ะ
ผมพูดถึงเมื่อ60 ปีที่แล้วพี่น้อง ผมเคยเป็นเด็กอยู่
โอ้โหนานเหมือนกันนะ60 ปี
ยังหน้าต่างไทย เดินไม่ค่อยแข็ง ท่านี้ก็เพราะว่าแสวงเอาป่วยไข้ ออกมาแสดง แต่งถ้าตัวไม่ดี ก็ดูเพราะเดียวไม่มีให้ดู คืนนี้ผมยังเพื่อมานั่งอยู่ แต่จะตายไม่รู้ว่าเมื่อไร
ยังอยู่ไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆขอบคุณเยอะๆครับ อะไรนะไอ้ดง
ขันนม
อยู่ก็ไม่สบาย ตายแล้วไม่ลำบากแต่แหวงตายา ตาเย็นเนี่ย ถึงอยู่ต่อไปก็เหมือนกับตายทั้งเป็นกลัวจะอยู่ สู้ผู้เอไม่ไหว หนุ่มๆก็รอแก่แล้วก็ขี้แน่ กลายเป็นลิเก พิการ พุทโธพุทธังก็เปรียบดังขอทานขอพระความสงสารเลื่อมใส ผมเติมน้ำมันมาพันกว่านะแม่ อยากมาให้แกชมกันเนี่ย แต่แหวงวอนวาย มีใครได้รางวัล ขอค่า น้ำมันหรือไม่ แต่ไม่อื่นให้มาพอเลย2,000ขอบคุณครับ ก็ขอให้กุศลนี้จงดลส่ง ให้แม่อึง พบ องค์พระพิหาร
สาธุ
อายุเมื่อมึงไง
ฮะ
มึงจะตายไง
สาธุเฉยๆ
ให้อยู่เมืองแมน แดนวิมาน เพื่อมาเกิดพบการชาติใหม่ แสวงวิ่งวอน ยอกอนไหว แม่อึงถ้าแม่จงไปสวรรค์ มารักเป็นลูกก็ขอให้สุขสำราญ ร่ำรวยเงินล้านเหลือลาย
ลูก มีคนลูก
อีกคนหนึ่ง
หลาน
หลานลูกของมารัต ชื่ออะไรนะโล ลูก ชื่อ
โล
นันทการ ให้พรมารัตไปแล้ว
เช็ค
นันทการจะทำอะไร ก็ขอให้ร่ำรวยแทงหวยถูกหวยและทุกคน
อันนี้หลาน
นี่หลานใช่ไหม
นันทการนี่หลาน
เหรอ
เขาว่างั้นนะ
นันทการจะนึก รู้สึกยังไง นึกจะทำอะไร ก็ขอให้รวย คนดูก็ให้ ได้ถูกหวย คนดูก็ให้ ได้ถูกหวย มาถูกทักกันด้วยก็ได้ เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้อันนี้นะอันนี้ ลูกอเนกจา อะไรพาสุขใจ ลูกอเนกจา ให้พาสุขใจ ลูกจุกก็ให้ถูกหวย ไปอยู่ระยองนานหลายให้ร่ำให้รวย ให้ช่วงโชดสดสวยผ่องใส มีคนหนึ่งยังไม่เห็นเลยเนี่ยมาให้รางวัลยังไม่รู้เนี่ย แม่นุชนะ นั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้มาไกลโทรศัพท์มานะโอ้โหไม่รู้ ไม่กลัว แม่นุชอุตา มาไกลที่สุดก็ขอบคุณแม่นุชด้วยนะ ใจดีสุดแสนแฟนน้องสะ แสวงคารวะกราบไหว้ ให้มารักมีสุขหมดทุกข์หมดโศก มารักมีสุขหมดทุกข์หมดโศกนันทการมีโชคมีชัย
เขาแกล้งป่วยไม่เบา แอบไปเอานางบาน ทำตัวทงุนงานทงีเงา
มึงจะฮือหาพ่อมึงเหรอ ทำให้ของปากแดกเราด้วย
ทำเป็นเดินกระดุกกระดุกพอเผลอแล้วลุกมากระเดา
มันว่าผมเฮาไอ้ที่ไง จังไร พูดยังไงวะเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ให้ท่าน สุขีโชคดีทุกคน ให้ท่าน สุขี ให้ท่านสุขี ให้โชคดีทุกคน ให้ถูกหวยกันทุกคนและทุกแห่ง เจ้า มีงานใด ก็หาไปแสดง ช่วยเชียร์ตะแวงลานเอาไว้
หลานน่ะไม่น่าเหี่ยวจัง
กูก็อยากหนุ่มมั่ง
อ๋อ
กูก็ไปหลานในไหวให้ไหวคนนึง เป็นตากูมั่งมันจะได้แก่
เออเอา
ขอบคุณลูกสาวขอบคุณมากอู ไม่ควรไม่พูดเลย
ขอบคุณครับ
หนู
ได้ข่าวว่าโสด
โสดด้วย
ได้ข่าวว่าโสด
โสดแล้วสวยด้วย
กำลังหนาวๆอย่างเงี้ยกอดอุ่นดีจังเลย
จำมั่มหน้าฟัก
อย่าเน้นมากเดี๋ยวฟันปลอมแตก เน้นฟันเดี๋ยวฟันปลอมแตก
ช่วยเชียร์ตะแวงลานตะวาย ถ้ายังเมตตา ก็หาไม่ทอน ดูกันเสียก่อนจะตาย เพื่อมีเสียเวลาในการแสดงครับ ขอฝากผลงานการแสดงไว้ด้วย นะฮะทุกบาททุกสตางค์ เหลือจากจ่ายค่าลูกน้อง ผมก็เก็บไปรักษาตัว รับรองว่าหาลิเกสิงห์แสวงชัย ไม่ผิดพลาดหวังนะผู้แสดงพระเอกเพชรน้ำหนึ่งลูกบุญธรรมพระเอกกิจชัยวัฒน์ประจำอยู่ในคณะนะฮะพระเอกต้นสุภโชคจากกรุงเทพมหานครนะแก้วตายาใจครับและพร้อมอีกนางนายทุกท่านอีกหลายคนเต็มทีมเข้มแข็งครับไม่ผิดพลาดหวังนะ ขอฝากเขาไว้ครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านไม่เสียเวลานะชมการแสดงได้นะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับ นะครับขอบคุณมากนะครับก็มาเป็น เซอร์ไพรส์ให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับให้หายคิดถึงกันเนาะขอบคุณความเมตตาที่มอบให้กับสิงห์แสวงชัยรางวัลทุกบาททุกสตางค์ผมจะพาสิงห์แสวงชัยไปเที่ยวกะหรี่นะครับ อะไร
มึงพูดยังไงนะ
ทำไมอ่ะ
กูแก่แล้วกูอายกูนะเนี่ย
เขาเปิดให้ใช้ได้แล้ว
ไอ้ที่หายใครพูดไม่จริงกูจะแช่ง
อยู่ดีๆยุให้ลิเกทะเลาะกันยังไงวะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับเดี๋ยวชมลิเกครับในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ